สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้กลับมาซ้ำหมาย หนองนกไข่คลองจินดาครับ แล้วขากลับจะวนเข้าคลองตะปัง แถวบ้านแพ้วครับ สมุทรสาคร หมายนี้ผมไม่ได้มานานแล้ว ผมอยากมาแต่ไม่ค่อยมีเวลา คือก็วนแถวหมายที่ตกๆก็เป็นแบบหมายเล็กๆ ประมาณครึ่งวันก็ ตีเสร็จกลับบ้านก็ สามสี่โมงก็กลับได้แล้ว วันนี้ออกมาประมาณ แปดโมงออกจากบ้านแปดโมงกว่า มาถึงนี่ก็เก้าโมงนิดๆ ถ้าทนร้อนไหวก็จะตียันเย็น แต่ถ้าไม่ไหวก็คงจะกลับบ่ายๆ เป้าหมายผมอะ จะเล็งที่รกๆไว้ก่อน ตีไม่เข้าก็ตีไปเถอะ ฝึกไว้เถอะ อย่างน้อยห้าไม้มันต้องเข้าสักไม้สองไม้อะ ถ้าไม่เข้าเรา พยายามจับสายครับ จับสายที่สปูลเพื่อให้เหยื่อมันตกเบาๆ เดี๋ยวผมจะลองดู ตีให้ดูว่าเหยื่อถ้าลงน้ำธรรมดาเป็นยังไง เนี่ยเสียงดังอย่างนี้ใช่ไหม เวลาตีไม่ถึง ตีขาด เราจับอย่างนี้ อืมไม่จับไม่พอดี ถ้าจับพอดีมันจะลงเบามาก เอาจริงๆเลยดีกว่า มันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ สำหรับการปลาตื่นเนี่ยเห็นนะ ลงเบา ทำให้ปลาตกใจน้อยได้ ช่วยได้อยู่ ทุกครั้งที่ผมตีผมจะติดจับสายแหละ ให้เหยื่อมันลงเบา เบากว่าเดิม ถ้าจังหวะดีๆนี่บางทีลงแบบไม่มีเสียงเลย พอสายมันตึงสุด จับ อันเนี้ยลงดี ลงเบาไม่มีเสียงเลย สวัสดีครับ มีตัวมีตัว ที่ไม่เห็นมีคนนั่งอยู่ไง ก็ตีไปแถวบ้านเขาละ เขากลัวขึ้นไปโดน เขา ส่งเสียงซิกมา สัตว์เอ้ย มันตื่นตกใจตกใจ กัดจนได้ อยู่ไหม กัดไม่โดน ไปทางไหนแล้ววะ โอ้โหเหี้ยไปแล้วนะ ไม่น่าเดินเลย ลุงก็เหมือนหวงหมายด้วย กินกลางถนนเนี่ย โยนเข้าไปก่อนสายไฟอืม กัดไม่โดนนะสามทีอ่ะ อืมโดนรอบเนี้ย ไม่เหลือ แต่หลุด เอ้ย ตัวแรกกัดไม่โดน ตัวที่สองวัดหลุดวักหาเอ้ยเฮ้ย กัดข้างหน้า ยังไง สายเดิน มันเป็นยังไงวะ สักไม้ดิ โถมี กล่องโฟมอีก ริมตลิ่งมีตัวอยู่ โอ้โห กัดกัด ตามมากัด อืม ครับไม่รอด ตามมากัดริมตลิ่งเลย ส่งจะยาวเลยเมื่อกี้ เต็มคำครับ ปลาเล็กหลบรถก่อน มาแล้วครับตามหลักจากที่กัดไปโดน วัดหลุด วัดเบ้า มาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปกันครับ ขอนั่งตกปลาหน่อยนะครับ ได้ป่ะครับ มองหน้าแต่ไม่พูดเลย ยังไม่ได้ปลามั้ง กัดสายเดิน สายเดิน อย่าโดดอย่าโดด โดดชิบหายเลย อืม เออ ไปก่อนเดี๋ยวก็จะ มาแล้วครับอีกแต้มหนึ่ง เจ้าของบ้านกลับมาพอดี ไปกันเดี๋ยวมาเห่า ไตเตอร์อยู่สักพักหนึ่งกว่าจะกัด ล้วงเข้าไปล้วงแล้วล้วงอีก ใสสวยเลยครับ ส่งครับ มิดด้ามครับ ฝากสายไว้ด้วยครับสาย พี อี Bird Surf ครับสายหน้า เอ็น แอล เอ็กซ์ ครับ อุปกรณ์ดีๆจาก Forte ครับ สินค้าจาก Adventure A ที เอ ดี ครับ ขอบคุณครับ กบยางสายมึนครับ โอ้โหลงไปกัดเลย อยู่ไหมนะ ปลาเล็กอีกแล้ว มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาเล็ก เก็บไว้ก่อน ป้า ป้าเอาปลาไหมครับปลาช่อน เอาปลาช่อนไหม ปลามันตาย ปลามันตายแล้ว ไม่ถ้าผมผมก็จะกลับมันหลายชั่วโมงไงปลามันจะเสียเสียดายเนื้อ ฮะ มันมีปลาตายอยู่สองตัว เอาไหมป้า ครับ ใช่มันเสียเสียดายของ อ้าว ไปป้าไป
โอ้ยพี่ไม่ได้ของไหนวะเนี่ย
เออก็คลองนี้แหละ ตีมาเรื่อยๆ
โอ้ โหตัวใหญ่นี่
ป้าเคยให้ผมยืมจอบทีนึงแล้ว <laughs> เอาถูก
อ่ะตอนนี้ตายเปล่า
ตายหมดแล้วครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับไม่เป็นไรวันนั้นป้าให้ยืมจอบให้ถุงไปด้วย แต่เสียดายมันไม่รอดมัน ไอเนี่ยคือใส่น้ำไปแล้วดินมันละลาย
โอ้
ละลายออกจากราก
เออ
ครับผม
เออที่พูดไปเลยนะมันตายหมดเลย
ครับ
เสียดายเนอะ
เสียดายครับ
จะเดา
พอได้พอได้ ฝั่งนี้เพิ่งลอก ลอยขึ้นมา เป็นปลาเค็มกูแน่ นี่อีก ขอเก็บนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีงาน ว่าจะทำปลาเค็มเก็บไว้กิน มีอะไรขยับ สักไม้ เฮ้ยจะไม่กัดจริงเหรอวันเนี้ย หืม กัดหน่อยเถอะอยากกลับบ้าน แม่งเอ้ยคนสาวเต็มๆเลย หมายแตกอีก อืมพันที่ผายเลยทีนี้ สวยๆ ได้ปลาปิดคลิป สายเดินย้อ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 น หลุดแล้วโถเอ้ยย้อนอ่ะ หน้าท่อเลยตัวสวยด้วย กอไม่ทันมันย้อนจัด เซ็งเลย สายเดินหลุดอีกแล้ว หลุดได้ไง หมายนี้คงเป็นหมายสุดท้ายละกลับบ้านละไม่ไหวปวดหลัง โอ้โหเนี่ยเอ้ยคาย กำลังจะส่งสายเลย กำลังจะส่งสายกระตุก ทีนึง ก็ส่งเนียนะนะ กำลังพอเก็บสายแล้ววัดเลย ปลามันเสือกกระตุก กระชากออกนะ เลยคาย วันนี้ก็พอได้อยู่ครับปลา ก็พอกัดอยู่ ก็วันนี้ก็รู้สึกเซ็งแต่เช้าปลาตายตอนประมาณสิบโมง สิบโมงปลาตายแล้วสองตัว ตัวใหญ่ด้วย ก็เลยให้ คนแถวนั้นไปคนแถว เขาเคยผมเคยไปยืมของเขาใช้ไง ผมก็เอาปลาให้เขาไปสองตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อะ เพิ่งจะปลดปลาเสร็จ จับใส่ถังตายเลย โคตรเลย เลย เฟลๆหน่อยหนึ่ง ปลาตายแล้วถ้าเก็บฝ่าจะกลับบ้านโหมันเสีย เลยให้เขาไป แล้วตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกสองตัวสี่ตัว ได้มาสี่ตัววันนี้ได้ปลาทั้งหมดหกตัว วันนี้ กัดไม่โดนก็เยอะอยู่นะ หน้าท่อเนี่ยวันนี้พลาดสองตัวเลยครับ ไอตัวเมื่อกี้ก็วิ่งย้อนไอตัวสุดท้ายเนี่ยวิ่งย้อนอีกตัวยังไม่ได้ถ่ายคลิป ล้วงเข้าไปท่อเล็กๆอย่างเงี้ย ออกมากัด แต่กัดไม่โดน น้ำใสอะ กัดทีเดียวไปเลย ไอตัวนี้เสือกวิ่งย้อน วิ่งย้อนเยอะแล้วก็ สายมันไปติดอะไรก็ไม่รู้ พอ สายหย่อนเท่านั้นแหละหลุดเลย วันนี้ก็คงลากันตรงนี้นะครับหมายสุดท้ายได้หรือเปล่าไม่รู้แบตก็จะหมดแล้ว มัวแต่ไปตื้อปลาไอ้ตรงหัวสะพาน ตัวแรกเลยมั้ง ที่กัดใหญ่อยู่ ตื้อนานตื้อจนแบตหมด <laughs> จะได้ปลาปิดไหม เมื่อกี้ก็ดันหลุด ขออีกสักตัวเหอะ ปิดคลิปสวยๆหน่อย ชะโดมา นั้นตีไปอย่างนี้แหละ พุ่งออกมากัดเลยไม้เดียว อืม อืม กัดไม่โดนพุ่งพุ่งมากัดเหมือนคราวนั้นเลยแต่มันตอนนั้น ชะโดตัวนั้นจะกัดอยู่ ชาย พุ่มไม้ ตัวนี้ตามมาถึงหน้าบ้านเลย กัดที่แรกกัดไม่โดน กัดที่สองก็ ไม่ส่งเลยครับรถคันวัดสวนเลย โอ้โอ้ได้ปลาไปคลิปแล้ว ขอบคุณพระเจ้า สวยๆเลยครับ นี่ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ